สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตนำผู้ประกอบการรถโชว์ในงานภูเก็ตโรดโชว์ to เวียดนาม 2024 เพื่อดึงนักท่องเที่ยวเข้าภูเก็ตเพิ่ม ระหว่างวันที่ 20-24 พฤษภาคม 2567 สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ต ภายใต้การสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต นำโดย นายธเนศ ตันติพิริยกิจ นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ต นางเสาลักษณ์จันแก้ว รองปลัดอบจ.ภูเก็ต นางอุสาสุขประเสริฐ และนางจริยาเจริญจิระตระกูล สอบจ.ภูเก็ต พร้อมผู้ประกอบการท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตจำนวน 20 ราย ร่วมกิจกรรมรถโชว์ ส่งเสริมการขายในงานภูเก็ตโรดโชว์ to เวียดนาม 2024 ใน 2 เมืองใหญ่ของประเทศเวียดนาม ประกอบด้วย นครโฮจิมินห์และกรุงฮานอย เพื่อตอกย้ำตลาดประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ต และสถานที่ท่องเที่ยว รวมทั้งกิจกรรมท่องเที่ยวและสินค้าใหม่ๆของภูเก็ต ให้เป็นที่รู้จักของคนเวียดนามมากยิ่งขึ้น เพื่อดึงนักท่องเที่ยวจากเวียดนามให้เข้ามาเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตเพิ่มมากขึ้น หลังจากพบว่านักท่องเที่ยวเวียดนามเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยในปี 2023 มากกว่า 1 ล้านคน โดยอยู่ที่ 1,031,550 คน แต่ในจำนวนนี้พบว่ายังเดินทางเข้ามาในจังหวัดภูเก็ตไม่มากนัก นายธเนศกล่าวว่า อบจ.ภูเก็ต โดยนายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ได้สนับสนุนงบประมาณให้กับสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ต เพื่อจัดกิจกรรมรถโชว์ ส่งเสริมการท่องเที่ยวและประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ต ไปยังเมืองต่างๆ ทั้งที่เป็นตลาดเดิมที่เคยทำอยู่แล้ว และตลาดใหม่ๆ ซึ่งครั้งนี้เป็นการเดินทางมาทำรถโชว์ที่ประเทศเวียดนาม ก่อนหน้านี้ก็ได้ไปทำการตลาดมาแล้วหลายเมือง หลายประเทศ ซึ่งก็ประสบความสำเร็จได้รับการตอบรับจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดี สำหรับการมารถโชว์ในครั้งนี้ คาดหวังว่าจะได้นักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นอย่างน้อย 12% หรือประมาณ 150,000 คน จากจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย ซึ่งขณะนี้พบว่านักท่องเที่ยวเวียดนามเดินทางเข้ามาในภูเก็ตประมาณ 8% เท่านั้น การมาทำรถโชว์ในครั้งนี้จึงเป็นการตอกย้ำให้เกิดการเดินทางมากขึ้น เพราะนักท่องเที่ยวเวียดนามถือเป็นนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพ และมีการใช้จ่ายสูง
การที่สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยได้มาจัดงานโรดโชว์เพื่อโปรโมท destination หรือทำ marketing ให้กับจังหวัดภูเก็ตเนี่ยครับก็ได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนะครับโดยที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็ โดยท่านนายกเรวัตเนี่ยก็ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดนะครับในการที่จะทำให้เราเนี่ยมาจัดโรดโชว์การที่เราเลือกประเทศเวียดนามมาเป็นหนึ่งในประเทศที่เรามาทำโรดโชว์เนี่ยก็จะมีสัก 2-3 เหตุผลนะครับที่เราเลือกประเทศเวียดนามอันที่ 1 ก่อนนะครับประเทศเวียดนามเนี่ยถือเป็นตลาดที่ตอนนี้ครับมีนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าไทยเนี่ยเป็น7 digit หรือเรียกว่าเป็นตลาดที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางเกิน 1 ล้านคนนะครับอันที่ 2 ก็คือว่าตลาดของเวียดนามเนี่ยครับที่เดินทางเข้าไปท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยนะครับ เรามี flight บินตรงนะครับก็คือมีเวียดเจ็ตนะครับที่เป็น flight บินตรง ทีนี้จากทั้งจำนวนจากทั้งมี flight บินตรงเนี่ยครับเราก็เลยต้องเลือกเวียดนามนะครับเป็นหนึ่งใน destination ที่เราจะมาทำโรดโชว์เราก็คาดหวังว่าการมาครั้งนี้ก็จะเป็นการประชาสัมพันธ์ให้กับ ผู้ประกอบการนะครับไม่ว่าจะเป็น tour operator tour agent หรือว่าพวก agent ของสายการบินต่างๆ ได้รับรู้ว่าเรามี Product ใหม่ๆ มากขึ้นครับ
อบจ.ภูเก็ตเสริมศักยภาพ จัดอบรมเชิงปฏิบัติการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน Basic Life Support จังหวัดภูเก็ตประจำปี 2567 เมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม 2567 เวลา 10 นาฬิกา ณ ศูนย์ประชุมมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต นายเรวัต อารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานจังหวัดภูเก็ต ประจำปีงบประมาณ 2567 โดยมีคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขอบจ.ภูเก็ต รวมถึงบุคลากรและนักเรียนในสถานศึกษา บุคลากรในโรงแรมและสถานประกอบการ และประชาชนทั่วไปในจังหวัดภูเก็ตเข้าร่วมอบรมจำนวนทั้งสิ้น 500 คน โดยกองสาธารณสุขอบจ.ภูเก็ตจัดอบรมขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ให้กลุ่มเป้าหมายสามารถประเมินสภาพผู้ป่วย ช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน และใช้เครื่องกระตุกหัวใจด้วยไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติหรือ AED ในยามวิกฤตได้ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการลดอัตราการเสียชีวิตของผู้ที่มีภาวะหัวใจหยุดเต้น อบจ.ภูเก็ตจัดกิจกรรม 3 อำเภอ 3 อ อบจ.ท้าวิ่ง ตามโครงการประชาชนภูเก็ตสุขภาพดีด้วยวิถี 3 อ ประจำปี 2567 สนามที่ 2 ณ อ่างเก็บน้ำบางเหนียวดำ เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2567 นายเรวัต อารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานเปิดกิจกรรม 3 อำเภอ 3 อ อบจ.ท้าวิ่ง ตามโครงการประชาชนภูเก็ตสุขภาพดีด้วยวิถี 3 อ อาหาร ออกกำลังกาย อารมณ์ ประจำปีงบประมาณ 2567 ณ อ่างเก็บน้ำบางเหนียวดำ ตำบลศรีสุนทร อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต ซึ่งเป็นสนามที่ 2 โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา ข้าราชการ เจ้าหน้าที่อบจ.ภูเก็ต และประชาชนเข้าร่วม โดยอบจ.ภูเก็ตได้กำหนดจัดกิจกรรม 3 อำเภอ 3 อ อบจ.ท้าวิ่ง มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนในจังหวัดภูเก็ตหันมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ และมีสุขภาพที่ดีขึ้น ซึ่งมีกลุ่มเป้าหมายเป็นประชาชนจังหวัดภูเก็ตจำนวน 6,000 คน กำหนดจัดงานครั้งละ 2,000 คน จำนวน 3 ครั้ง ครั้งที่ 1 ในวันที่ 28 เมษายน 2567 ณ อ่างเก็บน้ำบางวาด ตำบลกระทู้ อำเภอกระทู้ ครั้งที่ 2 ในวันที่ 25 พฤษภาคม 2567 ณ อ่างเก็บน้ำบางเหนียวดำ ตำบลศรีสุนทร อำเภอถลาง และครั้งที่ 3 ในวันที่ 23 มิถุนายน 2567 ณ อ่างเก็บน้ำคลองกระทะ อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต อบจ.ภูเก็ตร่วมแถลงข่าวจัดงานเทศกาลภูเก็ต Peranakan Festival 2024 ในวันที่ 21-23 มิถุนายนนี้ เมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม 2567 ที่ห้องประชุมคอซิมบี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต นายเรวัต อารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ร่วมกับนายโสพลสุวรรณรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต นางอัญชลีวานิชเทพบุตร ประธานที่ปรึกษาสมาคมเพอรานากันประเทศไทย และนายบุญเพิ่มอินทนประสาท นายกสมาคมการค้าส่งเสริมการจัดมหกรรมและเทศกาลนานาชาติไทย แถลงข่าวการจัดงานเทศกาลภูเก็ตเพอรานากันเฟสติวัล 2024 โดยปีนี้กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 21-23 มิถุนายน 2567 ภายใต้แนวคิด ความอุดมสมบูรณ์ และวิถีความเป็นอยู่ของชาวเพอรานากัน ที่เชื่อมโยงกับเป้าหมายของมรดกทางเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ในเรื่อง City of Well-being เพื่อเป็นการสร้างยุทธศาสตร์แห่งความยั่งยืนทางด้านศิลปวัฒนธรรมของภูเก็ตเพอรานากัน โดยใช้เสี่ยหนา ปิ่นโตกับข้าวประเพณีของชาวภูเก็ต และอ่องหลาย สับปะรดผลไม้ไหว้เจ้ามงคล และยังเป็นหนึ่งในผลไม้ชุมชนเชิงเศรษฐกิจในปัจจุบัน โดยมีการนำเสนอผ่านขบวนแห่ที่สร้างกิจกรรมแบบ Two Ways Hands On ให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาชมงาน